สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับช่อง เดอะบาแลมนะครับ เรานะครับจะมาดูกันนะครับว่าในคณะอุตสาหกรรมนะครับ มีสาขาอะไรบ้างและค่าเทอมประมาณเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามารู้จักกับคณะอุตสาหกรรมก่อน คณะอุตสาหกรรมก่อนนะครับ ในคณะอุตสาหกรรมนะครับ จะมีทั้งหมด สิบสี่ สาขาย่อยนะครับ คณะนี้ครับก็เหมือนกับหลักสูตรวิชาชีพนะครับ แต่ว่าอยู่ในหมวดของปอตรีนะครับ เรามาเริ่มที่อันแรกนะครับ อันแรกนะครับ หลักสูตรสถาปัตยกรรมบัณฑิตนะครับ สทบนะครับ ค่าค่าธรรมเนียมแรกเข้านะครับ อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ภาคปกตินะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ภาคเสาร์อาทิตย์นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ภาคกสพบนะครับ ต่อไปนะครับคือหลักสูตรปริญญา สี่ ปีนะครับ จะมีหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตนะครับ ของสาขาเทคโนโลยีอุตสาหการนะครับ ค่าธรรมเนียมแรกเข้านะครับอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับ ส่วนภาคปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ภาคเสาร์อาทิตย์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็หลักสูตรนะครับ วิทยาศาสตร์บัณฑิตนะครับ อันแรกนะครับ ออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับ อยู่ที่ค่าแรกเข้าอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ภาคปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ภาคเสาร์อาทิตย์นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ เทคโนโลยีวิศวกรรมโยธานะครับ ค่าธรรมเนียมแรกเข้า สี่พันห้าร้อย นะครับ ภาคปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ภาคเสาร์อาทิตย์ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ มีเดีย มัลติมีเดีย สถาปัตยกรรมนะครับ ค่าธรรมเนียมแรกเข้า สี่พันห้าร้อย ภาคปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ภาคเสาร์อาทิตย์ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ การจัดการโลจิสติกส์นะครับ ค่าธรรมเนียมแรกเข้า สี่พันห้าร้อย นะครับ ค่าภาคปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ภาคเสาร์อาทิตย์นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ เทคโนโลยีและนวัตนวัตกรรมการจัดการอุตสาหกรรม ค่าธรรมเนียมแรกเข้า สี่พันห้าร้อย บาท ค่าเทอม หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ส่วนค่าส่วนภาคเสาร์อาทิตย์นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ การจัดการเทคโนโลยีดิจิทัลและสารสนเทศนะครับ ค่าธรรมเนียมแรกเข้าอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ค่าเทอมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ส่วนค่าส่วนภาคเสาร์อาทิตย์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ ต่อไปนะครับ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์นะครับ บัณฑิต วสบนะครับ จะมีนะครับ วิศวกรรมพลังงานนะครับ ค่าแรกเข้า สี่ สี่พันห้าร้อย บาท ค่าเทอม หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ของภาคปกติ ส่วนภาคเสาร์อาทิตย์จะเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เทคโนโลยีวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ ค่าแรกเข้าที่ สี่พันห้าร้อย บาท ค่าเทอม หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ส่วนภาคเสาร์อาทิตย์จะเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะและคอมพิวเตอร์นะครับ ค่าธรรมเนียมแรกเข้าอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ภาคปกติค่าเทอมที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ครับ ส่วนภาคเสาร์อาทิตย์จะเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน ครับ ต่อไปครับ หลักสูตรปริญญาตรี สอง ปีต่อเนื่องนะครับ หลักสูตรนี้จะเป็นหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตนะครับ เทคโนโลยีวิชาเอกเทคโนโลยีการจัดการอุตสาหกรรมและโลจิสติกส์นะครับ แรกเข้า สี่พันห้าร้อย นะครับ ค่าเทอม หนึ่งหมื่นสองพัน ภาคเสาร์อาทิตย์ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ เทคโนโลยีวิชาเอกเทคโนโลยีเครื่องกลและการผลิตนะครับ ค่าธรรมเนียมแรกเข้านะครับเป็น สี่พันห้าร้อย นะครับ ค่าเทอม หมื่นสองพัน แล้วก็ ภาคเสาร์อาทิตย์ หมื่นสี่พัน นะครับ ต่อไปครับเทคโนโลยีวิชาเอกเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร วิชาเอกเทคโนโลยี วิชาเอกเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ ค่าธรรมเนียมแรกเข้าที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ค่าเทอม หมื่นสองพัน ภาคเสาร์อาทิตย์จะเป็น หมื่นสี่พัน นะครับ อันนี้คือ ที่เราเห็นนี่คือตารางนะครับ ตารางสรุป ค่าธรรมเนียมการศึกษาแบบเหมาจ่ายนะครับ สำหรับนักศึกษาระดับปริญญาตรีต่อภาคการศึกษาเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ นี่คือแค่ ภาคเข้าการศึกษา ต่อไปนะครับ เราจะมาแนะนำหน่วยกิตของแต่ละ สาขาที่อยู่ในหลักสูตรนี้กันนะครับ อันแรกนะครับ เป็นสาขาวิชาเทคโนโลยีและนวัตกรรมการจัดการอุตสาหกรรมนะครับ จะมีหลักสูตร จะมีหลักกิตตลอดหลักสูตรนะครับ ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หน่วยกิตนะครับ ต่อไปนะครับ วิชา ของ สี่ ปีนะครับ สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์นะครับ หลักสูตรทั้งหมดนะครับ ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หน่วยกิตนะครับ ต่อไปนะครับ
Kick.
สาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหการนะครับ หน่วยกิตตลอดหลักสูตรนะครับ ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หน่วยกิตครับ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับ หน่วยกิตไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หน่วยกิตครับ สาขาเทคสาขาวิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ หลักสูตรไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสาม ครับ วิศวกรรมโยธานะครับ ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ สถาปัตยกรรม ห้า ปีนะครับ ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หน่วยกิตนะครับ ต่อไปสาขาวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะและคอมพิวเตอร์นะครับ หลักสูตรทั้งหมดนะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบสอง หน่วยกิตครับ ต่อไปครับสาขา เอ้ยหลัก หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตสาขาเทคโนโลยีต่อเนื่องนะครับ อันนี้นะครับจะหลักสูตรไม่น้อยกว่า แปดสิบ หน่วยกิตนะครับ อันนี้จะเรียนแค่ สอง ปีนะครับ แล้วก็สาขาวิชาการจัดการเทคโนโลยีดิจิทัลและสารสนเทศนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ หน่วยกิตครับ
ก็ฝากถึงน้องๆนะครับที่พยายามจะมาสมัครเรียนที่นี่นะครับ เข้ามากันได้นะครับเด็กหกแปดนะครับพวกผมรอกันอยู่นะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ